ดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะกับแนวทางฮานอยนะคะ สูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ ก่อนที่จะรับชมรับฟังนะคะแอดก็มีคำเตือนเช่นเคยนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ แอดก็จะมาสรุปผลนะคะของวันที่ 16 ก่อนนะคะว่าเข้าหรือหลุดนะคะสำหรับสูตร1เม็ดเดียวนะคะพี่น้องจ๋า รอบเฉพาะกิจนะคะ 652 นะคะ หลุดไปเนาะ652 นะคะ 29 นะคะ เข้ามาในตาราง 9 นะคะ พี่น้องจ๋า9 มาเนาะ น้อยพิเศษนะคะ 49 แล้วก็ 98 นะคะ 49 98 นะคะ มาชุดรองนะคะ 49 นะคะ มาในตารางนะคะ 49 นะคะ พี่น้องจ๋า ส่วนบนนะคะ 398 เนาะ 9 มาอีกนะคะ 9 แล้วก็ 8 นะคะ ส่วนน้อยปกตินะคะ 405 นะคะ 40 ในตารางมานะคะ แต่ 5 ไม่มีเนาะ ก็เข้าวิ่ง0วิ่ง 4 ไปนะคะ 12 นะคะ 12 12 ก็มาแค่ 1 เนาะในตารางนะคะ แต่ว่าตัวเจาะไม่เข้านะคะ ส่วนนอย VIP นะคะ หลุดบนล่างนะคะ พี่น้องจ๋า สรุปนะคะ เม็ดเดียวของเราหลุดนะคะ พี่น้องจ๋ามาชุดรองนะคะ 49 เนาะ ในตารางมา 98 นะคะ เน้นรอบก็เข้าพิเศษเนาะสำหรับเน้นรอบนะคะเลขในตารางเนาะ ก็สายวิ่งสายรูดนะคะ วันนี้เม็ดเดียววันนี้ขอโทษด้วยนะคะ ก็เข้าชุดรองใครพาชุดรองไปวิ่งไปรูดเข้ารอบพิเศษก็ยินดีด้วยนะคะ ไปดูกันนะคะ พี่น้องจ๋า ลุ้นกันต่อเนาะ วันที่ 17 นะคะ เดือน 11 นะคะ 2564 นะคะ กับแอดเพียรนะคะ พารวยนะคะ ฮานอยนะคะ สูตร1เม็ดเดียวนะคะ ถ้าใครไม่ชอบตัวเด่นที่แอดจับมาให้นะคะ สามารถ เอาเลขในตารางนะคะ ไปวิ่งไปรูดได้นะคะ ตัวเม็ดเดียวก็จะเข้ายากหน่อยนะคะ บนล่างเนาะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับแอดนะคะ ไม่ว่าแนวทางจะเข้าหรือจะหลุดนะคะ ก็ยัง มารับชมนะคะ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับแอดเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ อันนี้วิ่งรูดเนาะ เลขในตารางนะคะ 4 1 5 9 2 8นะคะ เด่นวันนี้นะคะ เม็ดเดียวนะคะ แอดให้เด่นนะคะ เด่น4นะคะ รอง1นะคะ พี่น้อง วิ่งรูด4นะคะ ก็จะพารูดเลยนะคะ40นะคะ 41 42 43 44 45 46นะคะ47 48นะคะ แล้วก็49นะคะเน้นรอบก็ยังคงเข้า มาดีเรื่อยๆนะคะ พี่น้องจ๋าสำหรับเน้นรอบเนาะ หยิบจับไปนะคะ ไปกลับนะคะ ทุกครั้งนะคะ พี่น้องจ๋า สูตรนี้นะคะ เน้นรอบพิเศษนะคะ ปกตินะคะ สำหรับตัวที่แอดชอบนะคะ พี่น้องจ๋า เม็ดเดียวคือ4เนาะ ตัวที่ชอบนะคะ41นะคะ วงกลมเลยเนาะ41นะคะ42 44 45 49 นะคะ ถ้าชอบก็เก็บไว้เป็นแนวทางนะคะ พี่น้องจ๋า ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรเนาะ เอาที่ใจชอบนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆพี่น้อง FC ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ เฮงๆรวยๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ